9พญาครุฑผู้ทรงฤทธิเดช ลำดับที่ 1พญาสุบรรณ มีร่างเป็นทองคำ มีขน7สี อาคมสูงส่ง เรียกเงินเรียกทองครองทรัพย์สมบัติดั่งท้องพระคลัง ลำดับที่ 2พญาเวชไชยยันต์ มีกายเป็นเพชร ผู้ขับไล่ภูตผีปีศาจ เป็นครุฑที่คอยชุบชีวิตพญานาค มีความกตัญญูต่อบุพการีมาก ลำดับที่ 3พญาเวนไตย มีกายเป็นมรกต ทรงด้วยฤทธิเดชมากมายกำกายสู้กับพญานาค สามารถบินไปได้ทั่วทั้งจักรวาล ลำดับที่ 4พญาวายุภักษ์ มีกายสีขาว มากด้วยเมตตาบารมี ที่มีอานุภาพต้านฟ้าดินมิให้โลกนี้แตกสลาย ลำดับที่ 5พญาสัจจะมหาราช มีกายเป็นทับทิม ทรงคุ้มครองโลก ปัดเป่าภัยร้ายไม่ให้อุกาบาตตกมายังโลกมนุษย์ ลำดับที่ 6พญาปรเมศวร มีกายเป็นไพลิน หรือเรียกอีกชื่อว่ามหาราชเปิดขุมทรัพย์ ทรงเปิดขุมทรัพย์ให้ชาวโลก เป็นพญาครุฑที่มีทรัพย์สมบัติมากมาย ลำดับที่ 7พญาทศยันต์มหาราช มีกายเป็นสีฟ้า ผู้มียัน10ทิศ เป็นฤาษีพญาครุฑผู้ทรงศีล เรียกเงินเรียกทองโชคลาภ เปิดขุมทรัพย์สำหรับคนยากจนข้นแค้น ลำดับที่ 8พญาวัสวัตมหาราช มีกายสีม่วงอมดำ ควบคุมทั้งจักรวาลและเอกภพ มีหน้าที่คอยดูแลองค์สมเด็จสมณโคดมและพระอริยะเจ้า ลำดับที่ 9พญาครุฑโทคุตธามหาราช อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์คอยปรามผู้กระทำผิดที่ประพฤติผิดจากศีลธรรมและโลกี